นี่ครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับเรามาตามโมกหนูลานะครับของคุณเจที่เคย ทำไว้นะครับสำหรับน้องมือใหม่เลยนะครับที่ซื้อต่อโมกหนูลานะครับคุณมดนะ
ครับผม
จะให้คุณมดแนะนำเลยดีกว่า เอาละครับจะสร้างยังไงครับคุณมดต้นนี้
ก็ไม้ต้นนี้เคยมีคลิปเก่าทีแรกอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือตอนนั้น
ครับ
เป็นไม้ซื้อมาจากตลาดทั่วไป
ครับผมโอ้ดีเลยดีเลย
และ ผมก็เอามา คัดลำต้นใหม่แล้วก็ตัดเขียง
ครับ ครับผม
และตอนนี้เขาแตกมาให้ตามที่ต้องการแล้วครับ
แล้วจะทำยังไงจะบอกให้ละเอียดเลย
ก็เนี่ยครับ
นะครับ
พอตัดฝั่งนี้จะสร้างเป็นลำต้น
ครับ
ตอนนี้เขาก็แตกมาตรงข้ามอันนี้จะเป็นกิ่งสอง
อ๋อนี่แตกมาทีหลังนะ
อันนี้เป็นลำต้น
อ๋
ตอนแรกไม่มีอะไรเลยครับ
อที่ด้วนๆถ้าย้อนไปดูได้
คลิป ใช่ย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้ครับแล้วฝั่งเนี้ยก็คือเนี่ยอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งไปเลยครับ
โอ้นะเห็นไหมไม้ที่ขี้เหร่ขี้เหร่นะบางทีมันก็มีมุมมองอยู่ นะมีจุดขายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับไม้จะให้ผ่านมือคุณมดก็จะโอเคสวยแล้ว
อันนี้
นะครับเป็นรากธรรมชาตินะครับคุณมดครับ
ครับผม
นะเป็นไม้รากธรรมชาตินะ แต่ว่าสวยครับ โมกหนูลา ใครจะเอาแบบนี้ก็ได้นะฮะไปหาเองแต่ว่า คุณมดจะมีรากกึ่งธรรมชาติ กึ่งจัด ผมก็ชอบแบบนั้นนะคุณมดนะที่มันสูงๆต่ำๆบ้าง
ครับผม
นะอาจจะไม่เรียงเป็นตะขาบ นะผมชอบแบบนั้นนะครับเพราะนั้นก็ลองเอาไปเลี้ยงเองดีกว่า สนุก จัดรากสนุกมากครับผมจัดหมดเลยครับตอนนี้ นะพอเราได้จัดได้ทำมันก็จะเกิด ความสนุกสนานสร้างสรรค์ นะครับ ตอนนี้คัดกิ่งอยู่นะครับ
ครับ
เราดูดีกว่า อันนี้กิ่งหนึ่ง
ครับผม
หน้าไม้ฝั่งไหนครับคุณมด
ฝั่งนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวดูก่อนหน้าไม้ฝั่งโน้นคุณมดก็เลยเลือกไอ้นี้เป็นกิ่งหลัง
ใช่ครับ
ซับหลังนะครับ โอ้สวยเลยครับ สวยหล่อเลยครับทีนี้ นะเก็บนิดนึงนะครับ
แต่ยังเก็บไม่ชิดนะครับเพราะว่ากิ่งเขายังไม่โตมาก
อ๋อ เก็บเผื่ออยู่ เก็บเผื่ออยู่ต้องการให้น้ำเลี้ยงเลี้ยงกิ่งนะคุณมด
ครับผม
อันนี้ไม้คุณเจนะครับ ใครสนใจไปสร้างสรรค์งานต่อก็เอามาเลยนะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ ขายทุกต้นครับ เอาละครับทีนี้มาดู กิ่งที่สองบ้าง นะครับกิ่งที่สองนี่ก็ อยู่ที่เราดึงนะดึงมุมองศานะครับเอาไหนครับคุณวอน
ผมยังสองจิตสองใจเลยอาจารย์อยู่ที่ว่าเจ้าของอะเขาอยากจะ
เอาตัวนี้ หรือจะเอาอันนี้ เอาไหนถ้าผม
เร็วหรือช้า
เนาะ
ถ้าเอาเร็วก็จะใช้อันนี้เลยก็ได้แต่ถ้าเอาช้าคู่นี้จะสวยกว่า
ผมเป็นผมเอาช้าครับเพราะผมต้องการสวย
คู่นี้สวยกว่าครับ
เพราะว่ามัน
เพราะว่าอันนี้มัน
ระดั
อยู่ระดับลึกไปนิดนึง
บต่ำระดับเดียวกัน
ใช่งั้นผมก็คงจะต้อง
เอาอันบนดีกว่าให้เจ้าของเขาก็ตามใจเราแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เอาให้ผมไปคัดครั้งแรกอ่ะอันเนี้ยเขายังไม่มาให้ครับ
จัด ครับผมเราก็เลยเอาเผื่อไว้
ครับผม
เราเลี้ยงไม้เราเอาทิศทางที่ค่อนข้างจะถูกต้องกว่านะครับดีกว่าเอาโตหรือเล็กนะครับ เดี๋ยวก็โตนะคุณมนนะ
เดี๋ยวก็โตครับเนี่ยพอตัดออกเนี่ยเสร็จแล้วครับ
เนี่ยโตที่สุดแล้วครับทีนี้ไม่มีอะไรโตเท่านี้แล้ว <laughs> อันที่โตนะมันโดนตัด โอ้ยหล่อเลยครับ
เนี่ยพอคัดเนี้ยก็จะชัดเจนเลยครับ
เห็นทิศทางชัดเจนเลย
ครับอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งครับ
อันนี้รอก่อนนะ
ต้องรอครับยังเข้าลวดไม่ได้ครับเพราะเขายังเขียวๆอยู่
ต้องให้ออกนวล
ถ้าโมกหนูลาเนี่ยถ้ากิ่งเขาเขียวๆเล็กๆอ่ะผมเคยเข้าลวดแล้วเขาจะชอบไม่โต
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไว้ก่อน
จะปล่อยไว้ให้กิ่งเขาเริ่ม
สำหรับต้นนี้พอแค่นี้นะครับแค่นี้ก่อน
นวลๆครับผม
มาดูพิจารณาตอนที่สองนะครับ โอ้ตอนนี้ก็หล่อเหมือนกันครับเป็นลักษณะของไม้ ธรรมชาติคุณมดได้ควันไว้เปล่าควันไว้เนี่ย นะ
ใช่ครับ
ควันไว้คราวที่แล้วเพื่อต้องการให้แตกรอบ
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวตัดย่นเข้ามาได้แล้วครับเนี่ยเพราะมีอันนี้แตกมาแล้วก็ความจริงอ่ะเราอยากได้ตาคู่นี้ครับ
นะ เขาแตกเขายังไม่ระเบิด
เขายังไม่ระเบิดแต่วันนี้
ตอนนี้ตัดไม่ระเบิดใช่ไหมไม่ระเบิดวางระเบิดเลยครับตอนนี้
ตัด เพราะว่าไม่ต้องกลัวแล้วครับเขามีกิ่งนี้แตกมาแล้ว
เราจะวางระเบิดแล้วครับปังเนี่ยละ วางระเบิดแล้วครับตาในไม่แตกใช่ไหม ไม่แตกก็ต้องแตกแล้วครับทีนี้ ถ้าไม่แตกก็ทิ้งเลยครับเพราะว่าสร้างต่อไปไม่ได้ เอาละครับมาดูครับ นี่โมกหนูลานะตอธรรมชาติครับแต่ตอนนี้โมกหนูลานั้นไม่มีขายในท้องตลาดนะครับบอกไว้ก่อนเลยต้องโทร ติดต่อไปตามสวนบอนไซต่างๆนะ มาจองได้สวนบอนไซบ้านมดนะครับเอาไปทำพันธุ์ก่อน อย่าเลือกว่าเอารากรอบทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเอารากรอบก็มีนะคุณมดนะมีที่จัดรากไว้แล้ว
นี่
นะราคาก็อาจจะ เสียค่าใช้จ่ายนิดนึงแพงกว่าว่างั้นเถอะ แล้วก็จัดรากรอบนั้นก็จะหลักพัน
หลักพันครับ
หลักหลายพันหน่อยก็มีนะครับมีพันต้นกับพันปลาย นะครับมีทุกขนาดนะครับบอนไซบ้านมด สร้างงานไปด้วยกันแล้วกันนะฮะอันนี้ผมนำเสนอเทคนิคทุกกิฟเนี่ยจะละเอียดนะฮะพิลี้พิไลไม่ใช่ฮะละเอียดละออครับประณีต อันนี้ก็จะเข้าลวดไว้ก่อน นะคุณมดจะเข้าลวดไอ้ยอดนะครับมันมีเฉนิดนึงปรับทิศทาง นะครับ นะ
ผมอยากจะบิดตาเนี้ยแต่ไม่รู้มันจะบิดไปใช่ป่ะตอนเนี้ยมันอยู่หน้าหลัง
จะเอาคู่นี้ไปข้างหลัง
คู่เนี้ยตอนนี้มันอยู่หน้าหลังอยู่
อ๋อหน้าหลัง
จะให้มันอยู่ด้านข้างเพราะว่าจังหวะเนี้ยมันสวย
อ่ะถ้าตัวเนี้ย
ถ้าอันนี้มันเตี้ยไปอันนี้ก็สูงไป
อ๋อเตี้ยไปสูงไป
ใช่ครับ แต่
ถ้าเอาตัวนี้เตี้ยไปเหรอ
เตี้ยไปครับ
เพราะว่ากิ่งมันอยู่ตรงนี้
มันเตี้ยไปเพราะว่าแต่แผลมันอมขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสั้นไปเลยครับ
ไปสั้นนะท่านดูนะครับเวลาเราเลือกที่จะเอาเลือกตาคู่ไหนอ่ะ เราต้องผ่านประสบการณ์นะต้องลองดูบิดไปฮะบิด นะมีสิทธิ์นะครับไปนะฮะ ลองดูนะครับ ถ้าบิดไปก็โอเค อันนี้เป็นไม้ฝึกหัดนะฮะไม้ฝึกหัดคัดกิ่งเข้าลวดแล้วหาไม้ แต่ถ้าท่านต้องการสร้างก็ กิ่งตอนเริ่มกิ่งตอนเลยผมแนะนำอย่างนั้นนะครับผมเริ่มจากกิ่งตอน ปลูกเองด้วยตอนนี้ ได้แล้วครับคุณมดได้แล้ว เนี่ยบิดตาครับไปในทิศทางที่ต้องการแล้ว โอเค โอ้โหเป๊ะเลยครับ ตัวนี้ก็คือกิ่งหนึ่งเอ้ยกิ่งสอง่
นี กิ่งหนึ่งครับนี่สองครับ
นี่กิ่งหนึ่ง สอง
แล้วจากใบเนี้ยขึ้นต้นมาแล้วก็ตัดทดกิ่งหลังกิ่งหน้าอะไรตาม step ไปอะครับ
โอเคนะ โอเคครับตอนนี้มีเรื่องราวแล้วครับนะเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้เป็นเรื่องแล้วฮะ นะครับมีอย่างนี้เท่านี้แหละครับท่านดูนะกิ่งเล็กๆแค่นี้นะครับ แต่เราส่วนใหญ่จะเลี้ยงให้โตให้ได้ขนาดแล้วค่อยไปตัด โอ้โห
บางอันนั้นมันบางทีมันไม่ตรงให้ก็เสียเวลาครับ
ไม่ตรงนะครับ เสียเวลา
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันชัวร์ครับ
คุณมด นะ อันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะย้ำเลยว่าเราจะต้องบิดตั้งแต่ขนาดนี้แล้วเลี้ยงไปจะได้ทิศทางที่ต้องการนะครับ
เนี่ยสีกิ่งขนาดเนี้ยคือการเริ่มบิดตากำลังดีครับอาจารย์
ขาวนวลอมเขียว
เนี่ย ใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยข้างบนเริ่มน้ำตาลแดงๆนิดๆข้างล่างนวลๆอ่ะ
นวลๆนะครับ
อันเนี้ยเราต้องเริ่มบิดตั้งแต่ขนาดนี้
ตั้งแต่ขนาด
ถ้าเล็กขนาดนี้ก็ไม่นิยม
ไม่นิยมไม่แนะนำไม่แนะนำ
แต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นมา ขนาด ขนาดนี้ก็บิดไม่ไปแล้วครับ
ไม่ไปแล้ว
บิดไปครับแต่บางทีไส้แตกครับ
แตกเลยครับ
ใช่ครับขนาดนี้ดีที่สุดครับ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้บิดไว้นะครับ
อันนี้ไม่ต้องครับอันนี้เขามีตาคู่นี้พอดีเลยครับ
ตาคู่นี้จะเอาตาคู่นี้แต่เราเผื่อไว้
คู่ อันนี้เผื่อเอาไว้ครับเนี่ยเดี๋ยว ต้องเขาต้องยังไงเขาต้องออก
ถ้าเราตัดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อไม่แตก
เดี๋ยวเผื่อมันแห้งไปครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เข้ามาครับ
ครับผม ครับผม เอาละครับง่ายไหมครับดูคุณมดแล้วการสร้างบอนไซง่ายขึ้นนะครับ เห็นกำไรแล้วนะฮะเห็น แสงอะไรปลายอุโมงค์แล้วครับ นะขอบคุณคุณมดมากนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับสวัสดีครับ
นะติดตามเรื่องราวตอนต่อไปครับ